ไม่เจอใครปะเนี่ยโอเคเจอรุ่นพี่เซเวนรัวๆแอดมินเหรียญมาหน่อย แอดมินเหรียญไม่มาเลยครับ อยากจะเป็นแอดมินเหรียญแอดมินฟอร์จูนนะฟอร์จูนเซอร์อุ้ยกลางโอ้โหคุณดูถ้าผมเปิดฟอร์จูนอะ สายแม่งโคตรสนุกเลยอะ เอ้ยสมัยก่อนมันไม่มี Birthday นี่เอ้ยไม่สมัยก่อนเซตหานี่มันไม่มีไอ้นี่อยู่แล้ว มันไม่มี augment อยู่แล้วผมเล่น Birthday ในเซตนี้ไปยังปะ โห สนุกหมดเลยวะ เชื่อมันสนุกหมดเลยอ่ะคนนี้ก็ Birthday เว้ย เฮ้ยโอ้ เฮีย กวนตีนวะเนี่ย
NaKaMa 2025。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop ถ้าแทนที่จะหยิบรีเลือดมากวนตีนปะเนี่ย Riot เมื่อไหร่จะให้ดูตัวละครตอนเลือก augment เมื่อไหร่ Quality of Life อันนี้จะมาสักทีวะผมโหยหามานานมากเลยนะเว้ยดูตัวละครตอนเรื่อง augment เนี่ยเมื่อไหร่ครับขอแค่ดูอ่ะไม่ขอซื้อก็ได้แบบดูเฉยๆอ่ะอยากเห็นนะแม่งจะได้ตัดสินใจง่ายๆแต่ผมไม่มี Fortune แต่เพื่อขึ้นเวล5ไปมันก็ไม่ได้เลยปะขึ้นเวล5ไปมันก็ยังได้ตัวบาทเดียวเหมือนเดิม Prepare to die ถ้ารอบหน้าไม่มีถ้าตัว Fortune ไม่มาผมขายทำเคนนะ <laughs> Birthday เสกตัวเหรียญเฮ้ยอะไรอ่ะเขาดักคนเล่น Fortune เหรอไม่เห็นมีใครเล่นเลย ไม่เห็นมีใครเล่น Fortune เลยเขาดักผมเหรอไม่รู้ดักไปเลยยังไม่ได้เล่นนะ <laughs> อยากดักเลยฉันไม่ได้เล่นนะฉันยังไม่ได้เปิดด้วยซ้ำนะอะไรบอกไม่ให้ดูฉันไม่ได้เล่นนะฉันยังไม่ได้เปิดด้วยซ้ำนายทำอะไรนะ นายอยากเสียเลือดฟรีเหรอได้เลยโอเค Fortune ไม่มานะ ก็อันนี้น่าขายทำเค้นทิ้งเพื่อไปรอโชเส้นใหม่นะครับ เราเติมอะไรดี Y Enlighten เราเติมไม่นี่ได้นี่หว่า Kindred นี่เก็บไว้ทำ Quick Seal ผมต้องหยิบไปเทพอะไรให้มัน overall วะโหแล้วเซตเก่าๆอ่ะ5 บาทเพนเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวคนดูเลเวล9นะ5 บาทเพนเยอะมาก มันไม่เหมือนเซตใหม่ๆอ่ะเซตใหม่ๆ5 บาทเพนมันน้อยตัวเซตเก่าๆ5 บาทเพนเยอะจัดแบบได้มาแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เปิด trade แล้วอยู่ดีได้มาแม่งแบบหืมแบบ เฮ้อย่างเงี้ยขออ่อนไม่อยากได้อ่อนนะเอาจริงผมมีแค่ตัวเดียวที่ผมอยากได้เว้ยแต่แม่งน่าจะยากเกินไป ตัวเดียวด้วยนะที่ผมอยากได้ ยากมากให้ได้มาเกมก็ระเบิดอ่ะผมหยิบผ้าคลุมไปแล้วก็ยังไม่ใส่บัตรเป็นบัตรเติร์นจริงๆเราใส่ได้เลยนี่หว่าเอ๊ะ เอาไม่ได้ไม่ได้ถ้าใส่ Quicksilver ก็ยังไม่มีดูดเลือดถ้าใส่ดูดเลือดก็ยังไม่มี Quicksilver ใครพิมพ์สเวน ชีพคณะกูต่อยหน้าบริษัท โยเนะจริงถูกต้องครับสเวนใช่ไหมพี่พูดออกมา ไม่ใช่สเวนไม่มีคนเล่นฟอร์จูนนะแล้วไอ้นี่เขาดักใครเขาน่าจะดักผมแหละเมื่อกี้บิวบัตอะไม่ดักไว้กูไม่ได้เล่นอยากดักดักไปผู้ดูผมจำไม่ได้แล้วสมัยเซต10ที่เป็น headliner มันมี Birthday ป่ะนึกไม่เห็นออกเลยมันไม่ควรมีป่ะหรือมันควรมีป่ะเพราะว่าความขี้โกงคือพอเป็น Chosen แล้วมันหรือ headliner เนี่ยมันได้2บาทมันได้2ดาวฟรีบวกกับ Birthday มัน spike เกินหรือผมแค่ใส่บัตรเทอร์เตอร์ไปก่อนแล้วไปรอ Quicksilver เลยไม่เอาจริงผมว่าผมน่าเดี๋ยวรอมันก่อนแล้วกันเผื่อมี item sup เผื่อมีอะไรน่าจะมีว่าผมก็จำไม่ได้ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันจำไม่ได้ว่าเซต10มันมี Birthday หรือเปล่ามีใครหยิบแล้วมั้งไงอันนี้ Hard Commit Cultist Living Force Birthday Lucky Grove Unexplained สามเหลี่ยมแล้วก็ไปลายวายผมตายไปแล้วเหรออันนี้เราได้ใครมามั่งนะไดอาน่าเรายังไม่มีตัวเชื่อมปะเราได้ไดอาน่าเราได้ฟิลล่าไอวายนี่ไม่นับวายซื้อ Chosen มาโอ้โหเยวลาดแม่งรีเลือด จำได้ว่ามีรอบนี้ขายวายนะครับแล้วขึ้นเวลไปเลยเพราะว่ามีโอกาสรอบหน้าเรามีโอกาสเจอ Chosen 3 บาทผมก็เลยทำแบบนี้ไปเลยได้นอติลุสมาแม่งไม่มีอะไรเชื่อมกันเลยวะตอนนี้ตัวละครที่ได้มาไดอาน่าฟิโอล่านอติลุสจุดเชื่อมเป็นศูนย์เปิดไม่ได้สักเทรดไอ้ตัวละคร3ตัวที่กูได้เรียงกัน มั่วซั่วกันไปหมด แน่นๆผมบอกเลยว่า แน่นแน่น Quicksilver กันเบดเหรอ น่าต้องกันเบด แล้วก็โชจิน นิวเคลียร์มาแบบอันนี้เขาเรียกว่าเนโกอะไรนะเนโกเรือจ้างเนโกเรือจ้างอีกสักรอบไหม เรือจ้างเป็นแค่เรือจ้างพอเราเล่น Birthday เลยนะเว้ยเราจะให้มันเป็นหัวเรือจริงๆเหรอหรือว่าเป็นเรือจ้างพอละ เงินได้นะ เอาเงินมาคืน แล้วผมไม่ทำอะไรเลยนอกจาก ขึ้นเลเวล อันนี้คู่นี่นี่คู่นี่ใช่ไหมจริงๆอันนี้ก็ได้นะครับได้สปิริตได้ mythic เหมือนกันน่าจะดีกว่ายาโสด้วยซ้ำ หรือยาโสมันดีกว่าวะไอโจเนาะ ตอนแรกว่าจะขายฟิลล่าเราลงไอริเลียไอเลียมันดาวเดียว ลงพวก2ดาวไปเลยกันหัวเลยเดี๋ยวให้สเวนโอ้โห ขยันพิมพ์ซะด้วย late game มาคนนี้ late game specialist อ๋อนี่จะโดนปลาหอกตาย เราโดนปลาหอกตาย ตอนนี้ขึ้นได้อะไรอะได้3 บาทผมให้กรณีเดียวนะถ้า ตอนนี้เราให้เนโกะเป็นเรือจ้างใช่ไหมผมให้กรณีเดียวถ้าเนโกะอยากเป็นหัวเรือขึ้นเลเวล7ได้เนโกะ เพราะเลเวล7ได้ตัวละคร3 บาท อันนี้ได้ตาอะไรมาไม่เห็นใส่เลยได้ Slayer เอท็อกคุณดึงเนโกะผมไม่ได้ ผมมี Quicksilver ผมไม่ให้คุณซีซีผมหรอกนะ ผมไม่ให้คุณซีซีผมหรอกนะ ของแท้งเหรอต้องหยิบไหมหรือว่าหยิบ fighter อีกอันจริงๆผมยังไม่ได้ของ fighter เลยนี่มันของตัวแนวหลังอะเดี๋ยวหาให้ตัว fighter อีกตัวหนึ่งตัวหน้าใครมัน fighter ได้บ้างไม่เห็นได้เลย ผมกำลังนึกอยู่ว่าใคร fighter ได้บ้างอ๋อมี3ตัวนี่หว่าโยเนะลีซินเซตโตะ5 บาทอันดับ1ผมอยากได้โยเนะนะอันดับ2เซตโตะนอกนั้นไม่น่ามีละ ไม่มีอันดับอื่นให้ละอันดับมีแค่นี้โอ้โหพี่อันดับพี่น้อยจังมีแค่นี้จริงๆน้องจริงๆครับไอยาโอนี่น่าเก็บไว้ในกรณีที่เราไม่เจอในกรณีที่เผื่อเราไม่ได้ดูดเลือดอยู่นี้ลงยาโอไปดูดเลือดประมาณน่าจะขึ้นเลเวล7แล้วคน Birthday คนหนึ่งเวลอะไรแล้วเลเวล6เท่าเรานั่นแหละ เงิน50 บาทเหมือนกับเราเอ้ยเชวนามันตีเนโกะล้มตายเลยอันดับ1ที่ไม่อยากได้สเวนใช่ครับอันดับ2ซิลเลียน เยี่ยเพนพอกันอะอยู่ดีได้ซิลเลียนกับสเวนมาเนี่ยถ้าบอร์ดไม่ได้ทำอะไรไว้อะ เวก้า เนี่ย ผมได้ตัวละครแย่มากไม่มีอะไรที่เข้ากันเลย เวก้านี่แย่มากเลยว่ะ เวก้านี่โคตรแย่ บึ้ม ไปอีก บึ้ม เนโกะน่าจะต้องเก็บยาวๆนะถ้างั้นนะ เราดองเนโกะยาวๆเลย พอขึ้นเลเวล8ไปผมก็ยังไม่อยากเปลี่ยนโชเซนช่างมันเปลี่ยนทีเดียวจริงๆอยากเปลี่ยนทีเดียวเลเวล10เลยซ้ำ ไม่รู้ขึ้นได้เปล่าพูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยพูดไปเปื่อย mythic 5ด่าน37ครับ มีประโยชน์อะไรวะต้านทานเวท250หน่วยเนโกะต้านเวท295ไอ้นี่ต้านเวท300ปึ๊บ โลถึงกิโลกะเจอไอ้ชื่อนะ เฟเบิลให้ผมว่าลงอันนี้ดีกว่าสปิริตไม่เอา ผมมีเนี่ยผมมีอีก Quicksilver หนึ่งอะ อีก Quicksilver ไงก็ต้องใส่อยู่แล้วอันนี้ใส่ได้ น้ำตาไว้เก็บไปทำฮอต ตามสูตร NaKaMa นะครับ Quicksilver หน้า Quicksilver หลังเชนต้านเวทเท่าไหร่อะ325ยี่คินเดตมันกระโดดหลบ skill เนโกะผมมันเนี่ย มันกำลังจะติด มันติดแล้วคินเดตยักษ์ คินเดต Talisman of Ascension เจ็บเบากำลังจะเลเวล8นะครับเลเวล8โกงสุดถ้าแบบไม่คิดอะไรเลยอะมีอยู่ตัวเดียว มีอยู่ตัวเดียว เอ้ยเอานี้ปะ มันได้ตังค์15 บาทอ่ะอุ้ยนี่ดีกว่า นี่ดีกว่าโอ้โห ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ I am sorry ครับ I'm so freaking sorry เอ๊ะเดี๋ยวนะผมน่าลงยาโอปะเพราะว่าไอ้นี่ไม่มีดูดเลือด หมายถึงโยเนะมันไม่มีดูดเลือดอะใช่ดูดเลือดมัน 0% นี่ผมได้โชว์กาดเฉย โยเนะเกิดใหม่ ตายอีกรอบ <laughs> เอ้ยทำไมมันอะไรอ่ะอ๋อไปไลน์แต่ว่าเล่นรีโลฟิลล่า เวล8มีลีซินไม่เป็นไรไม่แต่มึงไม่ได้หยิบจาก augment มึง roll เจอเองมึง roll เจอเองทั้งหมดอ่ะมึงมีทั้งลีซินมึงมีทั้งโยเนะนะ ตอนนี้หน้า drop mythic ตัวหนึ่งเนาะ หน้า drop ซิลเลียนหรือ drop ยูมิวะ drop ยูมิแล้วกันเอาดูดเลือดให้โยเนะไอ้มันดูดเลือดเท่าไหร่นะไอ้เอ็กไซ2 60% อ๋อมันต้องเริ่มการต่อสู้เหรอ งานได้ละ60 เปอร์ วุบ สอยมันอยู่นี่ฟับ วับ แล้วเรามีเจาะ เกราะเจาะเวทจาก โยเนะฉีกกระชากและซาบัน 40% อย่างนี้ขึ้น10ไปเลยปะ แบบกันในกรณีจริงๆเราขึ้นเลเวลถ้าจะขึ้นเวล9ได้แล้วใช่ไหมกันในกรณีที่เราได้ตัวละครแย่ๆโอ้โหโยเนะอีกตัวโยเนะขาดอะไรอะ ขาดดูดเลือดอะ Hand of Justice อะเพราะผมไม่อยากลงยาโซไปเกะกะโยเนะไปแล้ว อย่าดูเลือดอีกอันหนึ่งเราไปแล้วหยิบดาบแล้วกัน หยิบดาบไปรอ Bloodthirster หยิบแล้วมีน้ำตาไป Hand of Justice ถ้าไม่ได้จริงๆก็ Edge of Night สุดท้ายก็ต้องห้อยยาโอ ถ้า Edge of Night เราต้องห้อยยาโซโอเพื่อ เอาดูดเลือด เราพอเรามัน recap สมัยก่อนอะ ลง Exile 2เนี่ยดูดเลือดแม่งเยอะมากเลยวะ Bloodthirster ให้เท่าไหร่นะ Bloodthirster ให้20 Hand of Justice ให้12 Gunblade ให้15ไอ้เช่นลง Exile 2ได้เท่าไหร่นะ60ก็คือยาโซคือ Bloodthirster โยเนะแต่ข้อเสียก็คือ ยาโอมันกากถ้าเราไม่ได้ reroll มาแต่แรกอะ แต่ข้อดีคือ เป็น item 1ชิ้นให้โยเนะได้เลย มองอย่างมุมเหมือนโยเนะมี item 4ชิ้นป่ะคนดูใส่3ชิ้นไม่ต้องใส่ดูดเลือดก็ใส่ชิ้นหนึ่ง <laughs> น้องให้3 Bloodthirst มองอีกมุมหนึ่งคือแม่งโยเนะมี item 4ชิ้นนะ มาดิมาดิ <laughs> มาดิ มาดิมาดิ บอดตึงๆครับตอนนี้ Birthday คนหนึ่งเป็นไงบ้าง นี่เวล8อ๋อเวล8เขาได้ทารอต แปลกๆนะเฮ้ยเดี๋ยวนะโยแล้วทำไมเขาเอาโยเนะยืนติดอ่ะเขาเล่นโยเนะเป็นปะเนี่ยโยเนะไม่ติดอเดปอะ แปลกๆนะมีคนเวล9ได้โยเนะไปแล้วครับเราต้องเอาบ้างครับพี่ เมื่อกี้เขาโชว์เส้นเชนอเดปนะ เวล8แล้วเวล9เขาได้โยเนะ เฮียเล่นง่ายจัด ของเราโชว์เส้นเนโกะ เวล8ได้โชกาดนะก็เล่นง่ายเหมือนกันนะเดี๋ยวดูเวล9เราจะ เวล9เราจะเล่นยากเอ้ยเราจะเล่นง่ายหรือจะเล่นยากดีนะครับ ในเวล9ผมจะไปทางง่ายหรือจะไปทางยากดี ทางไหนกันหนาที่จะมาส่งฉัน มีเชอร์บรรลุมังกรเนี่ยผู้เล่นใหม่โหลดมาปิง400แก้ไงไม่รู้ครับ และ ตัวที่เราได้นั่นก็คือ ของดีนะอันนี้ของดีนะ ดูดีๆแล้วของดีนะครับ ถ้างั้นผม Age of Night แล้ว ดูเลือดอันนี้อันเดียว เอ้ยเดี๋ยวผมย้ายวอร์ม็อกได้ ของดีนะของดีนะ ผมว่าผมไปเลเวล10ได้เว้ยผมไปเลเวล10ได้ เลเวล10แล้วเดี๋ยวขายเนโกะแล้ว เปลี่ยน โชเซน
ดีโคฟ
ใคร donate อะไรมาแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ มีรุ่นพี่เซตโตะ รุ่นพี่เซตโตะรุ่นพี่โยเนะ เซตโตะยังไม่ไป sit up เลยวะ แล้วเซตโตะคู่กับไอ้นี่ด้วยนะโชกาดอะ sit up แล้ว sit up ได้เต็มไหมเนี่ย ไม่ต้องลุก <laughs> นอนตรงนั้นอะไอเซตโตะคุณธีรพัฒน์30 donation ดีคอฟดีคอฟดีคอฟ สวัสดีเลยโคฟอันนี้เราต้อง drop ใครอ่ะผมควร drop ยาโซโอเนาะถ้างั้นอ่ะ คือผมอยากให้ออนไปตี item อ่ะหรือว่า drop เชนไปเลยวะ drop เชนก่อนก็ได้อ่ะ เพราะว่าไอ้นี่คู่ไอ้นี่ก็ยังคู่อันนี้ drop เชนไปก่อนผมอยากให้ออนไปตีของใช่ครับเวล10เวล10ไปเลยไททันให้เซตไม่อะเซตผมไม่ชอบใส่3ชิ้นอ่ะมันแม่งไม่ค่อยตายอ่ะผมอยากให้มันตาย อยากให้มันไป sit up ไวๆ เออ รุ่นพี่ยื้อให้รุ่นพี่รุ่นพี่มาแล้ว แบม แอะ คินเด็ดมัน3ดาวเด ยิงแรงกันเด Birthday คนนั้นยังอยู่ปะ ยังอยู่เวล9เนี่ยยังอยู่ ทำไมเขาเอาโยเนะยืนติดเนี่ย ทำไม ไหน ถึงยืนติดติดเตเดลิติดติดอะยืนติดทำไมยืนติดทำไมกัน ถ้างั้นผมไม่เล่นจันหน้าแล้วปะ รอเวล10เลยเหรอ แม่ผมเจอคน Birthday ผมน่าจะแพ้เขานะเขาโยเนะ2ดาวอะ เซตโตไป sit up แล้วครับ ยื้อ ขอรุ่นพี่ sit up แบบเลือดเต็มอะโอเคเลือดเต็มรอบนี้เรากลับมาเลือดเต็ม อุ้มแบบ true damage ตั้ม มาดิ เฮ้ยโยนี้ก็ไม่ไหวเราคนดู <laughs> อย่าบอกเราตั้งมาดีกว่าวะ โยนี้ก็ไม่ไหวเราครับ ผมอยากหยิบ Hand of Justice อะให้โยเนะไปแล้วพิกซิลจอกอ IE แน่นอนอยู่แล้วว่าต้อง IE นะครับ เพราะว่าจูกาเลตโดนหยิบไปแล้วให้เซตโตะนี่แหละ ทุ่มแรงๆจันหน้าไม่เล่นจันนี้เล่นไหม ครับ เล่นก็ได้ครับเล่นก็ได้ครับ เดี๋ยวไปเลเวล10ด่าน61ทีเดียวเลยนะขึ้นเวล10ขาย game plan คือขึ้น10นะครับขายเนโกะหา Chosen 5บาทเอา Chosen 5บาทมาเล่นแอดมินเหรียญให้ลูกพี่เดี๋ยวจะแอดมินเหรียญทำไมตอนนี้มา ใครบอกเซต AP เซตเป็น AP ไงก็จูกาเลตมันโดนหยิบไปแล้วผมแค่อยากให้ skill มันคีได้เฉยเฮ้ยแต่เซตไม่โดนเตะออกใช่ไหม เพราะว่าถ้าเซตโดนหลีซินเตะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเซตจะหนีไป sit up เดี๋ยว sit up ละ หลีซินเตะเนโกะอะเตะไม่ได้น้องเตะเนโกะไม่ได้เนโกะติด Quicksilver อยู่โอเค Quicksilver หมดละเซตโตโผล่มาแล้วครับเลือดเต็ม เลือดเต็มตรงนี้จับทุ่มเข้าไป หลีซินอย่าเตะกู้โอเคหลีซินมันตายไปแล้ว จับทุ่มตรงนี้ตายหมด ตั้ม ตรงนี้ยังอยู่คนดูผมว่ายาโอกับโยเนะมันต้องอยู่ด้วยกันวะ ยาโอตอนนี้โยเนะเก่งเพราะยาโอเลยนะเว้ยดูดเลือดอะ เชน2เยชิวจัดอะ Birthday คนหนึ่งรอดปะเอ้า Birthday คนหนึ่งไม่รอดว่ะไม่รอดว่ะเหลือเอลไลเทน เหลือ เวล10แล้วคนนี้ก็เวล10แล้วนี่ว่ะเขามี Chosen หนึ่งเนี่ยอ๋อเขายังไม่มี Chosen เขารอ Chosen 5บาทอยู่ ทำไมเขาเอาโยเนะไปยืนติดกันทุกคนเลยวะเฮ้ยมันเล่นโยเนะเป็นปะเนี่ย ไอคนที่แล้วที่เล่นโยเนะ2ดาวก็ยืนติดอ่ะคนนี้ยืนไม่ยืนติดอ้าวทำไมโยเนะคน คนนี้ก็ไม่ยืนติด ข้างหลังผมหายไปไหนอะผมโดนอะไรอะ ผมโดนคินเด็ดโดดยิงโดดยิงล้มมาเลยวะคินเด็ดมันสุ่มยิงมั่วใส่ข้างหลังผมอะ โอ้ยอย่าไปตายกลางอากาศ มาคนดูได้เวลาเวล10ขายเนโกะนะครับ ตึกตึกตึก เราค่อยๆเลเวล10ป่ะ จริงๆไอ้นี่ไม่เล่นไอ้นี่ไม่เล่น ตึกตึกตึกเวล10ครับ บูม โอเคผมว่าผมได้ win con ละ จริงๆโลโลหมดตัวหาโชเส้นเซตโตชนะแล้วนะ ออนมึงตีของ sup ให้กูอีกแล้วไอ้ที่นี่เป็นที่อะไรชอบตีของ sup ให้กูวะเฮียฉุนว่ะ มาดูออนชอบตีของ sup ให้ผมอ่ะไอ้ที่นี่ ตีโอเมนให้กู3 4 6 7เดี๋ยวมันจบไวไปเดี๋ยวมันจบไวไป ไอ้ที่ชอบตีของซับให้ฉุนชิบหายเลย เอ้าอย่าใส่ผิดตัว ผมจะใส่โชจินไอ้นี่ จะใส่โชจิน โชจินอาเซีย เออผมต้องขายตัวเล็กนะวะ ไม่เดี๋ยวเราหา3ดาวเองไง ผมหา3ดาวเอง ไม่ต้องหาป่ะเฮ้ยมันชนะอยู่แล้วอะ ผมว่ามันรอชนะอยู่แล้วนะ ดูจากบอร์ดเราตอนนี้มัน ใครหยุดเราอะ ใครหยุดผมถาม โยเนะอเดปไม่มีดูดเลือดเพราะผมลงยาโซครับโยเนะ item 4ชิ้น let's go ครับ อันนี้คือโยเนะ item 4ชิ้นนะเผื่อพวกคุณไม่รู้นะครับชิ้นที่4ก็คือยาโซนั่นเอง เอ้ยหลีซินโอเคหลีซินตายหลีซินตาย มาดิมาดิ <laughs> อันนี้บอร์ดอะไร ที่ผมหรือผมสู้บอร์ดคินเด็ดไม่ได้อะคนดู ผมสู้บอร์ด คินเดรดไม่ได้อะคินเดรดมันกระโดดสุ่มยิงอะ อยากได้หลีซิน2ดาวอะ ไป Birthday in set 10 เซต 4.4.5 ลีซินเตะออก ซิเลียนชุบ ลีซินเตะ คินเด็ดอยู่มุมคินเด็ดอยู่มุม เซโตลิซินอัพจนเลือดเต็ม ยกทุ่ม ทุ่มไข่วะ เออเออ เออ เฮียสู้ไม่ได้หรอ What สู้คินเด็ดตัวเดียวไม่ได้เนี่ยนะเกม balance เป็นไหมเนี่ย มาดูเกม balance เป็นไหมเนี่ย พี่ต้องเซต3ดาวแล้ว โอ้ไม่อยากเอ้ย ไม่อยากทำเซต3ดาวอ่ะ แม่งแล้วแม่งไม่เจอด้วยนะ โอ้น้อง พี่โดนตัวแห่งยุคอีกแล้วเหรอ นั่นน่ะเด็ก มันโดนสุดยอดตัวละครแห่งยุคอีกแล้วเหรอเสร็จแม่งทุ่มคินเด็ดแม่งทุ่มไม่โดนหมายถึงว่ามันทุ่มตัวอื่นแต่ว่ามัน ไม่โดนคินเด็ดน่าจะเก่งเพราะฟิตโบนผมว่าเพราะว่าฟิตโบนระยะโจมตีมันเพิ่มคูณ2ใช่ปะ แล้วทุกครั้งที่คินเด็ด cast มันเปลี่ยน position ไปเรื่อยอะมันเปลี่ยนไปเรื่อย position คินเด็ดอะแถมมันมียูมิ3ดาวไล่ฮิวอีก เราปิดไม่ทัน ลูกแก้วใส่เซตไหมอ๋อไอ้ talisman เหรอไม่ทันละเดี๋ยวคนดูเก่งนะทุกคนพิมพ์เก่งหมดเลย เดี๋ยวผมไล่อ่านก่อนต้องขายตัวเล็กให้เหลือ3ใน pool ต้องได้เห็นเซตเอาตัวละครทั้งหมดกระดานยกเป็นดัมเบลอันนั้นมันคนละเซตนะเด็ก อันนั้นมันเซต5บาทอีกเซตหนึ่งนี่ผมชอบอันนี้นะการแบบมานั่งดูสตรีมเมอร์คนอื่นแล้วก็พิมพ์ชื่อของคนอื่น ก็เตือนไว้แค่ว่า อย่าไปทำกับคนอื่นแล้วกันบางคนเขาอาจจะไม่ชอบคุณถึงขั้นแบบนั่งแบนคุณทิ้งไปเลยก็ได้นะมันไร้มารยาท แค่นั้นแหละครับพ่อแม่คุณอาจจะสอนมาแล้วแหละแต่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยฟังหรือว่าอาจจะฟังมาแต่ว่าอาจจะไม่ได้สนใจสิ่งที่เขาสอนมา มันก็ค่อนข้างไร้มารยาทนิดนึงอินเด็ก10 ล้านแต้มเฮ้ยแต่ Birthday เมื่อกี้เรา feel good อยู่นะเมื่อกี้ถ้าไล่ตัวละครเราไปเก่งตอนช่วงเลเวล8ขึ้นไปอ่ะผมได้ตัวละครดีหมดเลยเว้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราขึ้นเลเวล6แล้วเราซื้อโชเส้น3บาทอย่างเนโกะมา แล้วเดี๋ยวไล่เนี่ยตัวแรกเลยมันไม่มีอะไร trade เข้ากันเลยเว้ยที่ผมได้ไอเดเลียตัวที่1เอ้ยผมได้ไดอาน่าตัวที่1ไอเดเลียตัวที่2 2บาทได้ไข่2บาทได้นอติลุส3บาทได้เวก้า4บาทได้โชกาด5บาทตัวแรกได้เซตโตแล้วก็5บาทตัวที่2ได้ใครวะอ๋อได้เซตโตซ้ำ <laughs> ผมได้เซตโตซ้ำจี๊ดเลยครับพ่อแม่สอนแล้วไม่จำ ไม่เดี๋ยวหาว่าผมแบบหาว่าผมเล่นพ่อเล่นแม่ว่าแบบไอ้พวกพ่อแม่ไม่สั่งสอนอะไรเงี้ยคือบางครอบครัวเขาอาจจะสั่งสอนแล้วก็ได้ครับเราจะไปโทษเหมารวมว่าแบบไอ้พวกมันสมัยก่อนมันจะมีคำว่าแบบพวกพ่อแม่ไม่สั่งสอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมรู้สึกว่าคำว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนเนี่ย มันดูเป็นการ มันดูเป็นการโทษพ่อแม่มากกว่าโทษตัวเด็กผมก็เลยไม่โทษพ่อแม่ ก็เป็นเขาอาจจะสั่งสอนมาแล้วแต่คุณอาจจะไม่ซึมซับมาเองแค่นั้นเอง เราว่าบางทีเราอาจจะโทษบุพการีไม่ได้ครับเราก็ลองโทษตัวเองดูลองโทษตัวเองดูลองโทษตัวเองดูนะครับ
花の雨降る新時代、月まで届け越え種を Fly。支配者はまだ眠らないか。